เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนี่คือเรื่องสัจธรรมของโลกมนุษย์ของเรานะครับโดยเฉพาะกรณีของโธมัส ทูเคิลนะครับที่ก็มีทั้งเห็นคนเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นแต่งตั้งให้โธมัส ทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในระยะเวลาสัญญา สิบแปด เดือนจนถึงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมโดยที่ฝั่งของชอบก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่เรามาดูฝั่งคนที่ไม่ชอบกันบ้างนะครับอย่างเช่นแกรี่ เนวิลล์นะครับผมตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับก็ได้มีการเปิดอกว่าไม่ชอบใจเท่าไหร่ที่ เอฟ เอ นะครับเลือกโธมัส ทูเคิลคุมทีมชาติมากกว่าคนอังกฤษแท้ๆบอกไม่ได้กังขาเรื่องฝีมือของทูเคิลแต่มองว่าเป็นการทำลายวงการฟุตบอลอังกฤษมากกว่านะครับแกรี่ เนวิลล์นะครับผมอดีตแบ็คขวาของทีมชาติอังกฤษนะครับกล่าวว่าการที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษตั้งใจแต่งตั้งโธมัส ทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษนั้นเป็นการเลือกที่ผิดพลาดนะครับหลังมองว่ามันควรจะเป็นโอกาสทองของกุนซือชาวอังกฤษมากกว่านะครับหลังจากขาดกุนซือแบบคนมาถาวรคนใหม่มาพักหนึ่งนะครับในที่สุด เอฟ เอ นั้นก็ได้มีการมอบหมายงานนี้ให้กับโธมัส ทูเคิลเป็นนายใหญ่คนใหม่ของทัพสิงโตคำรามนะครับซึ่งคนอังกฤษบางรายก็ไม่พอใจนักที่ เอฟ เอ นั้นใช้บริการกุนซือต่างชาตินะครับโดยที่แกรี่ เนวิลก็ได้ให้คำสัมภาษณ์ดังนี้ครับเรื่องนี้เรื่องในครั้งนี้เท่ากับว่าพวกเขาอาจจะได้โค้ชที่เก่งที่สุดในโลกหากนับเฉพาะคนที่ว่างงานอยู่เขาเข้าข่ายทุกเขาเข้าข่ายกับเกณฑ์ทุกอย่างที่ตั้งเอาไว้แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเข้ากับเกณฑ์ของเซนต์จอร์จพาร์ครวมถึงความเชื่อมั่นในตัวโค้ชชาวอังกฤษและพัฒนาการด้านฟอร์มของอังกฤษในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหรือเปล่าผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะทีมชุดใหญ่ของทีมชายเท่านั้นแต่รวมถึงทีมหญิงและทีมชุดเยาวชนด้วยเซนต์จอร์จพาร์คเคยมีโอกาสที่จะเป็นสถานที่ที่พิสูจน์ว่าโค้ชชาวอังกฤษนั้นก็สามารถกลับมาเป็นระดับต้นๆของวงการฟุตบอลยุโรปได้แท้ๆผมไม่รู้สึกว่านี่เป็นการตัดสินใจอ่าขออภัยครับผมไม่รู้สึกว่านี่เป็นการตัดสินใจโดยที่ยึดเอายุทธศาสตร์เป็นหลักมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่านี่เป็นการตัดสินใจที่มาจากสัญชาตญาณซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองสัปดาห์หลังสุดมากกว่าผมไม่คิดว่าผมไม่คิดหรอกว่าคนระดับ Google ควรจะโดนตั้งคำถามใดๆทั้งนั้นตอนที่เขาพูดในงานแถลงข่าว เพราะเขาคือโค้ชชั้นยอดทุกคนในประเทศนี้รวมถึงผมเองก็อวยพรให้เขาโชคดีและหวังว่าเราจะวิ่งตามเข้าเส้นชัยเข้าไปชูถ้วยแชมป์ได้สักทีแต่ผมคิดว่ามันก็มีบางคำถามที่น่าเป็นห่วงที่ เอฟ เอ ต้องตอบให้ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของโค้ชชาวอังกฤษแท้ๆผมคิดว่าการที่เรายอมรับว่าโธมัส ทูเคิลเก่งกว่าโค้ชคนอื่น โค้ชอังกฤษคนอื่นๆมันเป็นการทำร้ายเป็นการทำร้ายวงการฟุตบอลของเราเองเราติดลมอยู่ในจุดเดิมๆซ้ำซากเกี่ยวกับเรื่องโค้ชชาวอังกฤษและตอนนี้วงการโค้ชของอังกฤษเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับความเคารพน้อยที่สุดในบรรดาชาติใหญ่ๆของทวีปยุโรปในเรื่องของการคุมทีมโค้ชชาวสเปนเยอรมันอิตาเลียนโปรตุเกสต่างก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องสไตล์การเล่นที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเรื่องปรัชญาการทำทีมของพวกเขาแต่ในฐานะประเทศอังกฤษเราไม่มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนอีกต่อไปแล้วเราไม่ได้สร้างสไตล์อะไรขึ้นมาเลยเราไม่มีโค้ชที่สร้างการเล่นอันถือว่าเป็นเอกลักษณ์ให้กับชาติของเราอันนี้คือสิ่งที่วิสิ่งที่ทัศนะนะครับผมของแกรี่ เนวิลล์นะครับที่มีต่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษในเรื่องของการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่อย่างโธมัส ทูเคิลที่เป็นชาวเยอรมันนั่นเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสุดท้ายนะครับเรื่องของผลงานก็จะพิสูจน์ตัวเองนั่นเองนะครับว่าสุดท้ายแล้วโธมัส ทูเคิลหรือ เอฟ เอ นั้นคิดผิดหรือไม่นะครับผมที่เลือกใช้บริการโค้ชต่างชาติในครั้งนี้นั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องมาดูผลงานของทีมชาติอังกฤษนะครับในการสู้ศึกฟุตบอลโลกที่จะถึงนี้ที่จะเริ่มคัดเลือกในช่วงปีหน้าว่าเป็นอย่างไรครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ